คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ ใน kagaming ก็จะเจอหน้าเกมตรงนี้ครับ ยี่สิบ เกมนะครับ เราจะไปที่ King of the Pass นะ ผมก็ติดที่ King of the Pass ตลอดนะ ช่วงนี้นะครับ ใครอยากให้ไปตรงไหนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามา หรือว่าใครอยากไปเล่นเองตรงไหนครับ นี่เลยครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ มีระบบออโต้ให้เข้านะครับ เข้ากันมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะยุ่งยากแสนเข็ญอะไรยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ไปง่ายๆครับ ตามระบบนิดหน่อยเองนะครับ แป๊บเดียวครับ เรียบร้อยคุณเข้ามาคุณจัดการได้เลย อยากไปตรงไหนไปได้เลย วันนี้ผมไป King of the Pass นะ งบพันห้าร้อยบาทนะครับ ไปดูกัน จะมีทีเด็ดตรงไหน มีทีเด็ดอยู่ตรงไหน ย้ำมันอยู่นะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ ย้ำมันอยู่ว่าตรงนี้ครับ มันมีทีเด็ดให้เราจริงๆนะครับ ซ้ายขวาอย่าตำแหน่งยิงไปโดนครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ บอกกันไว้ก่อนครับ หรือว่าใครจะมาลองกดก่อนที่จะเล่นได้นะครับ มาดูตัวคูณของของของเกมนะครับ ปลาแต่ละตัวหรือปลาหมึกเงือกวานเนี่ยครับ ของแต่ละตัวนะ เนี่ยมาดูครับนี่ตรงนี้ครับคือไฮไลท์ของเขานะ ปลาหมึกปิดตาข้างเดียว แล้วก็เรือนะครับ เล่นสูงสุดนะ คูณสามร้อยกว่า ถ้าเกิดแตกก็เป็นโบนัสนะ ตัวนี้ครับก็คูณหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ ปิดไปครับ ไปครับ ผมมาเริ่มที่สองบาทครับ ไปเลย บอกไว้ก่อนนะครับ กระสุนจะไม่ทะลุไปถึงปลาตัวอื่นๆที่อยู่ไกลห่างจากตัวปืนเรานะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือว่าใกล้สุดยิงโดนใกล้สุดนะครับ กระสุนออกไปตัวไหนอยู่ใกล้สุดก็โดนตัวนั้นนะครับ มันจะไม่ทะลุไป แต่ถ้าเราอยากยิงตัวไกลๆก็คือเราต้องล็อกนะครับ ต้องล็อกไว้ นี่ล็อกขวาขวาขวามือด้านบนนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ กดล็อกแล้วเราก็เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูเวลาเราล็อกเราล็อกยังไงนะ มันจะมี เดี๋ยวรอไอ้นี่มาก่อนได้ปลาหมึกมันมาก่อน ถ้าแบบนี้นี่เราเสียตังค์แน่ๆครับปลาวาฬโผล่มาตรงเนี้ยนะเราต้องสายไปข้างๆเลยครับ สายออกไปข้างๆครับ เพราะปลาวาฬมันจะมาดันกระสุนเราอยู่นะกระสุนเราจะไม่ออกโดนตัวอื่นนะ เอา นี่ดิเรายิงอย่างนี้เลยครับ ยิงซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลยเลยนี่อย่างนี้ไปเลยเป็นไง นี่บวกตลอดครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับปืนนะนางเงือก ขอโทษปลาหมึกมาแล้วครับ ยิงเลยครับปลาหมึกนี่ล็อกไปแล้วนะ ขอสี่บาทแปดบาทครับไป แปดบาทจะให้เราไหม จะแตกให้เราไหม จะแตกให้เราไหม ไม่แตกนะครับแปดบาทไม่แตกให้เราครับวันนี้โอ้โหกินเรายืบเลยนะ โอ้โหเสร็จเลยครับเสร็จเสร็จเสร็จวันนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ววันนี้จบแค่ตรงนี้เลยนะวันนี้ไม่ไปให้นะฮะ มันไม่ไปให้ไอปลาหมึกสองตาย่าตบจริงๆเลยโอ้โห ทำพังหมดเลยนะ ไม่เป็นไรครับเข้ามาลองดูกันได้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าก็ได้นะครับหรือมีลิงก์ให้กดด้านล่างกดกันเข้ามาดูได้เนี่ยสามตัวนี้ครับผ่านกำลังผ่านไปนะมันคือไฮไลท์ของเขามีงบเยอะนะใส่เข้าไปเลยนะผมบอกไว้เลยนะใส่เข้าไปเลย แตกระเบิดเถิดเทิงนะครับแตกระเบิดเถิดเทิงนะครับเข้ามาดูกันได้เรื่องจริงนะเข้ามาดูกันได้ครับไม่จกตานะครับถ้ามันแตกมันแตกจริงๆนะครับเล่นมากน้อยเท่าไหร่ถ้าเล่นมากเนี่ยมันแตกมโหฬารนะคูณดูตัวคูณซะก่อนนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะไม่เป็นไรนะอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันด้วยครับสวัสดีครับ